ภรรยาและลูกทั้งสองคนของจาพนมยีรัมย์ค่ะ เรียกได้ว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเขาคนนี้นั่นก็คือจาพนมนั่นเอง เป็นอดีตนักกีฬา เริ่มเข้าสู่วงการแสดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภาพยนตร์ สังกัดค่ายสหมงคลฟิล์ม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ปัจจุบันได้ยกเลิกสัญญาแล้วเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งทางธุรกิจค่ะโดยใช้และเป็นต้นแบบคติในการแสดงนั่นก็คือ แสดงจริงไม่ใช้สตันท์แมน และไม่ใช้เทคนิคพิเศษในการแสดงคิวต่อสู้ เขาใช้ชื่อในการแสดงเฉพาะในประเทศไทยว่าจาพนม และใช้ชื่อในการแสดงระดับสากลว่าโทนี่จานั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเป็นนักแสดงภาพยนตร์แอคชั่น ผู้ที่ศึกษาศิลปะการต่อสู้ ทั้งศาสตร์ที่เป็นตะวันตกและตะวันออก ชำนาญในศิลปะการต่อสู้ การใช้อาวุธ กีฬา และการออกกำลังกายอย่างหลากหลาย ศาสตร์ภาพยนตร์เรื่องสำคัญเรื่องแรกที่เขาแสดงนำนั่นก็คือเรื่ององค์บากค่ะ ได้รับการชื่นชมและสนใจจากหลากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงการต่อสู้ และภาพยนตร์ทางด้านต่างๆ ทั้งในประเทศและระดับโลกอย่างมากมายสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขาที่ประสบความสำเร็จเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นระดับโลก ซึ่งต่อมาภาพยนตร์ต้มยำกุ้ง ก็ได้ประสบความสำเร็จในระดับโลกอีกเช่นกัน เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับสูงเลยทีเดียว และได้รับการตอบรับจากทั่วโลก เช่นเดียวกันกับเรื่ององค์บาก ทำให้เขารับรางวัลจากภาพยนตร์และศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้อย่างมากมายค่ะและปัจจุบันจาพนมนั้นได้สมรสกับบุ้งกี ซึ่งเป็นบุตรสาวเจ้าของธุรกิจโรงแรมจังหวัดระยอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมีลูกด้วยกันสองคนนั่นก็คือน้องจอมขวัญและน้องเรียนแก้วนั่นเองค่ะในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องชมหน้าภรรยาของจาพนมที่ไม่เคยออกสื่อและไม่ได้เห็นกันง่ายๆ ซึ่งวันนี้ทีมงานจะขอพาทุกท่านมาชมชมหน้าภรรยาและลูกสาวแบบเต็มๆให้ได้เห็นกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ก็คือรูปภาพของภรรยาและลูกทั้งสองคนของจาพนม เรียกได้ว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยนะคะเนี่ย